เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้าน สวยๆพื้นที่กว้างๆมาชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับรอบๆก็โปร่งโล่งสบายครับไม่แออัดไม่วุ่นวายแต่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวแต่ก็ไม่แออัดครับ เงียบสงบเป็นส่วนตัวเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจบนพื้นที่หนึ่งงาน มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ทำสนามหญ้าปลูกพืชผักสวนครัวได้สบาย ภายในตัวบ้านสวยงามสะอาดไม่เก่าไม่โทรมสภาพดีครับ มีสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว แถมเครื่องปรับอากาศให้สามตัวเลยครับแล้วก็ยังมีปั๊มน้ำแทงน้ำให้ด้วยเฟอร์นิเจอร์ก็แถมให้ครบ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับแถมให้เฟอร์นิเจอร์หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย สวยๆทั้งหลังครับราคาเบาๆหนึ่งล้านสามแสนบาทเท่านั้นเองบ้านเดี่ยวบนพื้นที่หนึ่งงานหนึ่งล้านสามแสนบาท สารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนสสี่จอ สวยๆถูกๆนะครับโอ้ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ทำเลก็ดีนะครับไม่กันดารอยู่ใกล้มหาลัยสวนสุนันทาครับ แปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรตรงข้ามกับม.สวนสุนันทาเลย มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยครับและก็เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ